แล้วครับจะมาเปิดเตาให้ดูครับ นี่เป็น เอียงๆนี่ เอาใหม่เอาใหม่ ครับมาแล้วครับเดี๋ยวจะ เปิดเตาให้ดูครับ ที่จุดไว้เมื่อวานนี่นะครับ พอดีเพิ่งเลิกงานมาก็ เดี๋ยวมาเปิดให้ดู เดี๋ยวครับ อันนี้เป็นถ่าน นี่ครับ เดี๋ยวมาให้ดูใกล้ๆครับ ให้ดูใกล้ๆ นี่ครับ มาดูใกล้ๆ แดดส่องนะครับพอมองเห็นอยู่เนาะ นี่ครับผมใส่เป็นแท่งลงไปก็เป็นแท่งอยู่อย่างนี้นะครับ เผาแบบไม่หุ้มฉนวน หุ้มเฉพาะสังกะสีครับ แต่ถ้าหุ้มสังกะสีดีๆกว่านี้ก็จะ ก็จะดีครับแนะนำให้หุ้มสังกะสีครับดู อันนี้เป็นไม้ไม้ยูคาครับ ดูไว้ชัดครับผมใส่ฟืนไว้ยังไงผมเรียงฟืนแบบนี้ครับ ก็ถือว่า สุกดีครับ นะครับ นี่สุกนะครับ แต่ก้นเตาช่วงประมาณ คืบหนึ่งอ่ะ เกือบคืบอ่ะมันก็จะไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ ก็ต้องหา มันต้องมีตะแกรงรองครับ อีกส่วนหนึ่งก็ต้องใช้ตะแกรงรองด้วย ตะแกรงรองพื้นให้มันสูงขึ้นมาหน่อยเพื่อให้มันความร้อนความร้อนความร้อนมันจะลอยขึ้นสูงนะครับ ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องหุ้มฉนวนดีๆหน่อยนะครับ นี่ผมหุ้มแค่นี้เอง หุ้มเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้ ลมมันมาพาความร้อนจากถังหนีครับ ถ้าลมมันพัดความร้อนหนีพาหนีอย่างเงี้ย ข้างในมันก็จะเผาไหม้ช้า ให้ความร้อนช้าแล้วก็คายแก๊สช้า ครับเพราะว่า มันคายความร้อนออกจากตัวนี้ครับท่อแก๊สครับ ท่อท่อให้ความร้อนนะครับ มาพอมันคายความร้อนออกมาโดนมาโดนไม้ มาสุดถัง ลมก็เนี่ยมาพาความร้อนด้านนอกหนีครับ ทำให้ถังอุณหภูมิในถังมันจะเย็นลงหน่อยนึงเย็นลง มันก็จะเผาไหม้แบบจุดติดช้าครับ ตอนนี้ก็ถือว่าจุดติดเร็วอยู่ครับคลิปนี้ผมจุดติด ติดสองชั่วโมงติดอะครับจุดเตาเนี้ยสองชั่วโมงก็จุดติดตัวเองได้ครับ แล้วเราหุ้มผมหุ้มเฉพาะสังกะสีเฉยครับปกติมันต้องใส่ดินแกลบใส่อะไรลงไปในนี้นะครับ ถ้าไปทำดีๆ ก็ต้องใส่ดินแกลบดินอะไรลงไป ครับขอบคุณที่รับชมครับ ครับ ดึงออกให้ดู ไม้มันก็เป็นฟืนเป็น เป็นแท่งที่ผมวางเรียงไว้ครับ นะครับ เรียงไว้ในถัง ก้นถังครับ ก็เก็บออกไปบ้างแล้วก็เหลือเศษมันร่วงลงไปข้างบนข้างล่างครับ มันก็เป็นถ่านสวยครับ แต่นี่ถ่านเป็น เป็นปลวกปลวกเจาะไม้ยูคา มันก็จะเป็นแท่ง เป็นเป็นเป็นรูเป็นรูมันก็ไม่ไม่สวยเท่าไหร่ ไม่สวยเพราะปลวกมันกินไม้ครับผมก็มาเผาทำเป็นถ่านครับ อ่านี่ครับแบบนี้แหละ เตาเผาซุปเปอร์ซันถังน้ำมันสองร้อยลิตรครับ ไส้เตา ห้านิ้ว นะครับสรุปก็ต่ออีกหน่อยครับ ก็ต้อง เอาไปหุ้มฉนวนดีๆนะครับ หุ้มสังกะสีเพิ่ม สักสองชั้นนะครับ มันจะได้กันความร้อนดีๆถ้ามีที่เท่าขี้เถ้าแกลบก็ใส่ครับ นี่ผมถอดสังกะสีออกครับ เนี่ยไส้เตา นี่มาต่อเพิ่มเติมเฉยครับ ถ่านไม้ยูคาครับไม่สวยเท่าไหร่แล้วมันปลวก ดูปลวกมอดบางอันมันกินถึงข้างในครับ ผมก็เสียดาย ก็เลยเอามาเผาถ่านไว้ใช้ ก็ ก็ ไปไว้หุงต้มปิ้งย่างมันก็ดีอยู่ครับ ดีกว่าให้ปลวกมันกินไป ครับก็ต้องไปหุ้มฉนวนดีๆนะครับ มันจะได้สุก ทั่วถึง และอีกอย่างก็เราก็ต้องซ้ำไฟ ไฟก้นเตาก่อนที่มันจะดับนะครับ ก่อนที่ว่ามันจะคายแก๊สจะหมดเราต้องซ้ำมันอีกครับ ซ้ำมันหน่อย อันนี้ผมก็ไม่ได้ซ้ำมัน ช่วงที่ ช่วงที่เนี่ยมันจะไม่ค่อยสุกครับช่วงช่วงด้านเนี้ยตรงที่ผม หุ้มสังกะสีไม่ถึงครับมัน มันจะไม่ค่อยสุกดี เฉพาะด้านขอบนะครับแต่ ตรงที่ใกล้กับไส้เตาเงี้ยมันก็สุกหมดครับเพราะว่ามันความร้อนจัดมันจะออกจากเตานะครับ ครับ ความร้อนจัดมันก็จะออกจากนี่แหละมันก็แผ่ ความร้อนออกมาฟืบฟืบ มันก็จะมาอบถ่าน ก็อธิบายให้สำหรับมือใหม่ที่อยากเข้ามาทำมาชมนะครับ มันก็เลย พูดซะ หลายตอนซ้ำๆกัน อาจจะ อาจจะบางท่านอาจเป็นแล้วรู้แล้วก็อาจจะเฮ้ยรำคาญพูดบ่อยก็ขออภัยนะครับ ทำไมพูดบ่อยซ้ำบ่อยจัง ก็อยากอธิบายให้มันละเอียดว่าเพราะอะไรแบบไหน สังกะสีนะหุ้มได้ครับ เป็นฉนวนเพื่อความประหยัดไม่ต้องหุ้มเซรามิกไฟเบอร์ครับแต่ถ้ามีตัง เราหุ้มเซรามิกไฟเบอร์ก็ดี แต่ถ้าไม่มีเราประหยัดงบเราเผาไปใช้ในครัวเรือน สังกะสีนะครับถูกๆมันไม่ถูกคือว่าเขาทิ้งอะครับเอามา เนี่ยคือเขาทิ้งแล้วเอามาครับ เอามาหุ้ม หุ้มสักสองชั้นนะครับถ้าสองชั้นนี่มันก็จะดีครับ ถ้าไม่ใส่ที่เถ้าแกลบก็หุ้มสองชั้นก็จะดีครับ โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณอีกครั้ง ว่าจะปิดคลิปก็ไม่ได้ปิดเมื่อกี้นี่ เรามันต้องมาให้ดูอีกทีนึง <laughs> ครับนี่ครับดูถ่านครับเอาไว้ใช้อันนี้เอาไว้ใช้นะครับไม่ได้ขายที่เผาๆไปชุดก่อนเขามันก็มีคนมาซื้อหมดนะครับ ที่มันเหลือใช้คนข้างบ้านเขาก็มาซื้อขอซื้อซื้อไปหมดผมก็เลยต้องมาเผาใหม่ครับ เอาเวลาว่างมาเผาครับ จริงถ้ามีไม้มีอะไรมีเวลาผมก็จะเผา ตัวนี้ด้วยแหละครับ ไม่มี มันไม่มีเวลาว่างหั่นไม้ นี่ก็เผา ใส่เตานี่ถังสองร้อยลิตรให้ชมไม่เฉยครับ ขอบคุณครับที่รับชม